สวัสดีปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้เนี่ยก็เป็นวิดีโอรีวิวตัวแรกเลยนะครับ AdminPong เนี่ยก็ได้ว่าดีใจมากนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องเลยตลอดปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับทีมงานทุกคนก็ตั้งใจจะนำเสนอนะครับคอนเทนต์ดีอีกมากมายเลย เริ่มจากตัวแรกนี่เลยนะครับก็คือเป็นรีวิวนะครับ Lenovo Legion 5i นะครับซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับที่ได้รับนะครับความยอดนิยมมากๆเลยนะครับจนได้รับรางวัลนะครับ Award สองพันยี่สิบ นะครับในหมวดของ Popular Notebook อ่าก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับที่สเปคแรงลื่นราคาคุ้มค่า แล้วก็มีสองตัวสเปคที่เป็น เอ เอ็ม ดี แล้วก็ Intel ให้เลือกด้วย ซึ่งในวิดีโอตัวนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับตัวสเปค ไอ เจ็ด นะครับการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ สำหรับ Lenovo Legion 5i นะครับก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับจนไปถึง สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มีช่วงราคาที่ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็มีสเปคให้เลือกหลากหลายเลย ทั้งตัว Core ไอ ห้า นะครับ Core ไอ เจ็ด การ์ดจอก็ตั้งแต่ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti นะครับจนไปถึง อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ แรม แปด กิก สิบหก กิก แล้วก็หน้าจอเนี่ยมีเรื่องทั้งตัวขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ แล้วก็ตัว สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวสเปคนะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็น Intel Core i Gen สิบ H นะครับ ที่มีประสิทธิภาพที่แรงลื่น เสถียรภาพที่สูงนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอที่แรงมากๆอีกด้วย ที่มันคือมาพร้อมกับฟีเจอร์มากมายเลยนะครับ เรื่องของตัวชุดระบายความร้อนนะครับ Dual Burn นะครับ เรื่องของตัวคีย์บอร์ด True Strike นะครับ เรื่องของตัวหน้าจอนะครับที่เป็นเกรดสูง เอส อาร์ จี บี ใกล้เคียงกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รองรับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์อีกมากมายด้วยนะครับสำคัญคือประกันเนี่ยเป็นแบบ สอง ปีนะครับ On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกอย่างเช่นนะครับ เครื่องสำรองระหว่างซ่อมนะครับ หรือว่าบริการ call center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกัน และนะครับยังมีเรื่องของตัวประกันอุบัติเหตุอีกด้วย สามารถเคลมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ถือได้ว่านะครับทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้รุ่นนี้นะครับได้รับความนิยมมากๆ เพราะว่ามีฟีเจอร์นะครับที่รอบด้านและก็ครบครันนะครับสำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องของตัวดีไซน์การแบบนะครับที่ต้องบอกว่ามีความเรียบเนียนและก็เฉียบมากๆเลย แตกต่างจากโน้ตบุ๊ก gaming แบรนด์อื่นอย่างชัดเจนเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมรายละเอียดกันนะครับ ในส่วนของดีไซน์การออกแบบนะครับ Lenovo Legion ห้า หรือว่า Legion ห้า ไอ เนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์ภายนอกเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ แทบไม่ต่างกัน ดูให้ออกคือจะเป็นเรื่องของตัวสติกเกอร์นะที่เป็น Intel หรือว่า เอ เอ็ม ดี อย่างตัวนี้เป็น Legion ห้า ไอ นะครับ ก็เห็นถึงตัวสติกเกอร์ที่เป็น Intel นะครับ Core i Gen สิบ นะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์สีเงินแบบนี้นะ แล้วก็เรื่องของเลนอื่นนะครับ ก็จะมาพร้อมกับความดีไซน์ที่ต้องบอกว่ามี ดี เอ็น เอ ของทาง Lenovo ชัดเจนนะครับ เรื่องความเรียบง่ายที่ตรงนี้แหละเป็นคำตอบเลยสำหรับหลายๆคนนะครับ ที่ต้องการโน้ตบุ๊กประสิทธิภาพแรงลื่นแบบ gaming เอาไว้ทำงานสามมิติ หรือว่าเอาไว้ทำงานที่ระดับเรียกว่ามืออาชีพคาดหวังเอาไว้นะครับ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยก็มีความเรียบง่ายนะครับ ตรงนี้ต่างจากแบรนด์อื่น ตรงที่แบรนด์อื่นนะครับ ก็จะมาพร้อมความเป็น gaming จ๋าๆ อาจจะมีเรื่องของลวดลายที่มากเกินไปนะครับ มีสีสันที่เยอะเกินไป แต่ว่า Lenovo Legion เนี่ยเขาคิดต่างนะครับ ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่เน้นความเรียบๆเลยนะครับ ฝาหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าเรียบมากๆนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ หรือว่าเป็นเกรดดีเลย พร้อมกับโลโก้นะครับ Legion แต่ว่าก็แอบซ่อนนะครับ สีสันไทเทเนียมเนี่ยไว้ตรงโลโก้ในส่วนนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีเรียกว่าเล่นแสงเงาได้นะครับ เวลาเราเปลี่ยนมุมไปมา ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลย มาพร้อมกับเพจโลหะนะครับ ที่เป็นแบบ Lenovo แบบนี้เลย เรียกว่าตามสไตล์ ดี เอ็น เอ ของ Lenovo แทบทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ บานพับเองก็เป็นแบบแกนยาวนะครับ แบบนี้แบบสองแกนนะ สามารถกางได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาด้วยกัน ก็ถือว่ากางได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เป็นแบบ Phantom Black ซึ่งให้สีสันแบบดำด้านนะครับ แล้วก็สัมผัสที่พรีเมียมตลอดทั้งตัวเครื่องเลย ในส่วนนี้ก็ถือว่าเหมาะสมกับการใช้งานอย่างเยี่ยมยอดเลย ในส่วนของตัวน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ ก็จะมาพร้อมกับน้ำหนัก สองจุดสาม กิโลกรัมก็ถือว่าหนักประมาณนึง แต่ก็ไม่เกินแรงที่จะพกพาไปไหนมาไหนนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็จะมีความหนาหน่อย อ่า อันนี้ต้องยอมรับว่านะครับ ต้องหนาเพราะว่าช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนั่นเอง ส่วนตัวเครื่องด้านในนะครับ ก็จะพบกับหน้าจอนะครับ ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ เป็นแบบขอบบางเฉียบเลยทั้งซ้ายและขวา สำหรับขอบจอด้านบนนะครับ ก็จะมีความหนาขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามีเรื่องของตัวกล้องเว็บแคมพร้อมกับไมโครโฟนแบบคู่เอาไว้อยู่นะครับ อีกทั้งมีเรื่องของตัวฟีเจอร์นะครับ Two Box Privacy Shutter นะครับ ทำให้เราสามารถเลื่อนปิดเลื่อนเปิดใช้งานนะครับ กล้องเว็บแคมได้อย่างง่ายๆเลย สำหรับตัวหน้าจอเองนะครับ เป็นแบบด้านนะครับ มุมมองสีสันเนี่ยกว้างมากๆนะครับ แทบจะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวหน้าจอเป็นแบบ Panel ไอ พี เอส เกรดสูงนะครับ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะ แล้วก็ในเรื่องของตัวรองรับ เอช ดี อาร์ อีกด้วยทำให้สำหรับคอนเทนต์ที่รองรับก็จะสามารถแสดงผลได้ดีอีกด้วยนะครับ ทำให้หน้าจอนี้เอาไปเล่นเกมก็ดี ดูหนังก็ได้ ทำงานก็เยี่ยมนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวด้านในนะครับ ก็จะพบกับตัวแป้นคีย์บอร์ดขนาดใหญ่นะครับ เป็นแบบ Two Side Back ซึ่งนะครับ ให้เรื่องของ feeling ในการกดเนี่ยที่ต้องว่า ทำได้ดีเยี่ยมตามสไตล์ของ Lenovo เลยเรียกได้ว่ายกมาจากของตัว ThinkPad เลยก็ว่าได้ มีเรื่องของตัวไฟนะครับ อาร์ จี บี อีกด้วยแบบ สี่ โซน สามารถปรับโหมดการใช้งานได้ จะเป็นแบบไฟนะครับ เปลี่ยนไปมาก็ได้ หรือจะเป็นไฟแบบนิ่งๆก็ได้ สามารถปรับได้ผ่านทางซอฟต์แวร์เขานะครับ หรือว่ากด Hotkey นะครับ ฟังก์ชัน N บวกกับตัว Space Bar ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ตรงเนี้ยตอบโจทย์สำหรับคนทำงานเลย บางทีต้องการสีไฟนิ่งๆ สีฟ้าก็ได้นะครับ สีขาวก็ได้ อันนี้แล้วแต่ แล้วก็ตัวปุ่ม N นะครับ ก็จะมาพร้อมกับการที่ดีไซน์โค้งรับกับนิ้วเป็นอย่างดี ก็ถือว่าเป็น ดี เอ็น เอ ที่ชัดเจนมากสำหรับตัว Lenovo ตัวนี้นะครับ อีกทั้งนะครับในการปรับโหมดเนี่ยก็สามารถใช้ Hotkey กดได้ง่ายด้วยนะครับผ่านทาง Q Control นะครับ ฟังก์ชัน N บวกปุ่ม Q นะครับ เราก็สามารถปรับโหมดการใช้งานได้แล้ว ถ้าใช้งานนะครับ ทั่วไปก็จะเป็น balance ไฟก็จะเป็นสีขาว ถ้าเป็น Quiet นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับประหยัดพลังงานหน่อย แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ performance เน้นการเล่นเกมทำงานหนักๆนะครับในส่วนนี้สำหรับตัว Touchpad เองนะครับก็จะมาพร้อมกับขนาดที่ใหญ่มากเลยนะครับ เป็นแบบซ่อนปุ่ม คลิกซ้ายคลิกขวาสัมผัสก็ให้ความพรีเมียมเป็นอย่างดีนะครับ แม่นยำแล้วก็เรียกว่าถ้าใช้งานทั่วไปไม่เล่นเกมนะครับ ใช้ Touchpad ก็เพียงพอแล้วนั่นเอง สัมผัสชิ้นส่วนด้านในนะครับ เป็นแบบ soft touch นะครับ ให้ความนุ่มมือนะครับเรียกได้ว่าวางมือได้แบบสบายมากๆ ในส่วนของตัวลำโพงนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Audio by Harman ลำโพงเนี่ยตั้งเอาไว้นะครับบริเวณซ้ายและขวาของตัวเครื่องด้านล่างตรงนี้นะครับ เสียงออกมาก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เรื่องของตัวเสียงกลาง เสียงแหลม เสียงทุ้มแล้วก็ความดังด้วยเรียกได้ว่าถ้าใช้งานในห้องเพียงคนเดียวเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับในส่วนนี้ ในส่วนอื่นนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวสติ๊กเกอร์ที่ผมบอกของตัวสเปคนะครับ ตัวนี้เป็น Intel Core ไอ เจ็ด นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับ ตัวที่เรานำมารีวิว แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ยก็เป็น NVIDIA GeForce RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวโลโก้นะครับ ตัว Lenovo เป็นเพจโลหะเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าออกแบบมาดีไซน์ได้แบบเรียกว่ามีแนวคิดหรือว่าแนวทางที่ชัดเจนมากๆเลยสำหรับด้านล่างตัวเครื่องนะครับ ก็จะพบกับช่องนะครับ ดูดลมเย็นขนาดใหญ่นะครับ รูเนี่ยมีหลายรูมากๆเลย แล้วก็มีเรื่องของตัวยางรองนะครับ ขนาดใหญ่ด้านหลังมีโลโก้ Legion ด้วย แล้วก็ด้านหน้านะครับ เป็นแบบสองอันที่ออกจากกัน แล้วก็ในส่วนของตัวนะครับ เรื่องของตัวช่องระบายความร้อนนะครับ ก็แบ่งออกเลยเป็น สี่ ช่อง ด้านหลังนะครับ สอง ด้านข้างซ้ายและขวานะครับ อีกอย่างละหนึ่งนะครับ รวมกันเป็น สี่ ช่อง แล้วก็พัดลมระบายความร้อน สอง ตัวนะครับ แบบ Dual Burn นะครับ เรียกว่าแยกอิสระซ้ายขวาสำหรับตัว จี พี ยู แล้วก็ตัว ซี พี ยู ทำให้ในการระบายความร้อนเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็มีความเสถียรภาพที่สูงมากเลย ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เขาก็ตั้งใจเป็นอย่างดีนะครับ เรื่องของการติดตั้งเอาไว้ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับสำหรับตัวพอร์ตการเชื่อมต่อครับมีอะไรบ้างเอ่ย ไปดูกันต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัว LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ เรื่องของตัว ยู เอส บี นะครับ สามจุดหนึ่ง Type C นะครับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type A นะครับ สอง ช่องด้านหลัง เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวเต็มนะครับ ช่องต่ออะแดปเตอร์แบบหัวสี่เหลี่ยมปกติของทาง Lenovo เขา แล้วก็ตัวล็อกกับโต๊ะนะครับ ส่วนซ้ายและขวาตัวเครื่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type A อีกหนึ่งช่องด้วยกัน แล้วก็ไฟนะครับสถานะการทำงานของตัวเครื่อง อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ยู เอส บี นะครับ สามจุดหนึ่ง Type A อีกหนึ่งช่อง แล้วก็เรื่องของตัวพอร์ตเชื่อมต่อหูฟังและไมค์นะครับแบบ combo แล้วก็ยังรองรับนะครับเรื่องของตัวระบบเสียง Dolby Atmos อีกด้วย ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับที่อยู่ในช่วงราคานี้ที่ให้พอร์ตการเชื่อมต่อมาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับ การแกะงัดอัปเกรด Lenovo Legion ห้า ไอ นะครับ แกะไม่ยากเลยนะครับ เพียงมีไขควง ซีแชร์นะครับ แล้วก็ไขทั้งตัวออกมาเท่านั้นเอง แต่ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าน้องบางตัวเนี่ยมีสั้นมียาวต่างออกไป จากนั้นค่อยใช้มือหรือว่าใช้การ์ดนะค่อยๆแกะออกมาอย่างใจเย็นๆนะครับชแวบเปิดออกมาแล้วเราก็พบกับตัวฝาล่างนะครับ ซึ่งจะมีเรื่องของตัวเรียกว่ากรองกันฝุ่นด้วยอีกหนึ่งชั้นนะอ่าก็ถือว่าเป็นความใส่ใจของทาง Lenovo ครับนะ ก็เป็นเรื่องก็เรียกได้ว่านะครับเป็นความใส่ใจของของทาง Lenovo ครับในส่วนนี้อ่า ด้านในนะครับก็จะพบกับตัวนะครับชุดระบายความร้อนขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นแบบ Cool Front เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ สอง ตัวนะครับใบพัดแบบ Liquid Crystal เรียกได้ว่าช่วยเรื่องของการไล่ความร้อนเนี่ยได้แบบดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัว Heat Pipe นะครับ เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม นะครับ เป็น สาม เส้นก็จริง แต่ว่าขนาดใหญ่แล้วก็ cover ทั้งหมดเลย เพราะว่ามีเรื่องของตัวเพจโลหะนะครับ ที่คลุมเนี่ยทั้งตัว จี พี ยู แล้วก็ตัว ซี พี ยู แบบทั้งหมดของพื้นที่ด้วย ตรงนี้ก็ถือว่าเหนือชั้นกว่าโน้ตบุ๊ก gaming ทั่วไปแน่นอน ในราคาที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่า Lenovo เขาทำการบ้านมาดีจริงๆ ถัดมานะก็จะเป็นเรื่องของตัว แรม อ่าแต่ว่า แรม เนี่ยมีการทำ cover นะครับ เพจโลหะครอบไว้อีกหนึ่งชั้นอีกด้วย ซึ่งในการแกะก็ไม่ยากนะครับ ก็เป็นแบบใช้แบบสี่แฉกนะค่อยๆแงะออกมาอ่าตอนนี้เราแงะประมาณนึงแล้ว อ่า ก็ บอกเลยว่าเป็นงานที่ละเอียดจริงๆสำหรับ Lenovo เขาชึบเปิดมาก็จะพบกับนะครับ แรม นะครับแปดกิกนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ สอง ตัวด้วยกัน รวมเป็น สิบหกกิกนะครับ แบบ Dual Channel นะครับเรียกได้ว่าแรงลื่นมาจากโรงงานเลยสำหรับตัวสเปคนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว เอส เอส ดี แล้วก็ตัวการ์ด wireless นะครับที่มี cover เป็นเพจโลหะเอาไว้ด้วย ซึ่งนะครับเราก็ทำการไขน็อตสามตัวมานะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนหรือว่าอัปเกรดได้แล้ว แต่ว่าขอยังไม่แกะกันแล้วกันนะครับในส่วนนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษหน่อยนะครับ เป็นตัวจากที่ทางเรียกว่า Lenovo เนี่ยเขามี ฮาร์ดดิสก์ให้แล้วนะครับ SATA สาม นะครับ หนึ่ง ตัวด้วยกัน แล้วก็รองรับนะครับการอัปเกรดนะครับ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู อีกหนึ่งตัวด้วยกัน ตรงนี้มันจะขวางเอาไว้นะครับทำให้เราเนี่ยจะต้องเลือกอัปเกรดว่าจะอัปเกรดฮาร์ดดิสก์ธรรมดา หรือว่า เอส เอส ดี นะครับแบบ เอ็ม ดอท ทู ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับก็มีขนาดใหญ่โตประมาณหนึ่งนะครับความจุตรงนี้นะครับอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัวลำโพง Harman Kardon นะครับซ้ายและขวาของตัวเครื่องเป็นแบบจอยสามารถขยับได้ด้วยทำให้เสียงเนี่ยมีมิติมากกว่าลำโพงโน้ตบุ๊กแบบเดิมๆนั่นเองนะครับต่อที่นะครับผลการทดสอบใช้งานจริงแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ของทาง Lenovo Legion ห้า ไอ นะครับตัวนี้เลยนะครับมาพร้อมกับตัวซอฟต์แวร์ Utility นะครับ Lenovo Vantage ซึ่งเป็นตัวช่วยนะครับในการปรับแต่งนะครับในการใช้งานทุกอย่างของตัวเครื่องเลยนะครับทั้งตัว Windows Update ก็ตัวนี้ด้วย Update Driver ก็ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในการปรับโหมดการใช้งานอื่นๆนะครับที่สำคัญนะครับเราเนี่ยสามารถปรับแต่งไฟคีย์บอร์ดได้ด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถตั้งเป็น preset ได้อีกด้วยเรียกได้ว่าใช้งานได้ดีแล้วก็สะดวกมากๆเลยซึ่งก็ต้องบอกว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้สามารถช่วยได้จริงจัดการได้จริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ติดเครื่องที่ดีเยี่ยมอีกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้นะครับถัดมานะสำหรับการใช้งานทั่วไปต้องบอกว่าสบายๆแล้วครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังนะครับฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตหาข้อมูลพิมพ์งานนะครับสเปคนี้นะครับ ซี พี ยู RAM การ์ดจอ เอส เอส ดี นะครับลื่นมากๆนะครับใช้งานทุกอย่างได้แบบเยี่ยมยอดเลย แล้วก็ในการใช้งานทั่วไปนะครับด้วยการที่เป็นหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับมีความลื่นมากๆแม้แต่เล่น Facebook เนี่ยก็ยังแบบ มีความสุขเลยนะเอาล่ะมาดูกันต่อสำหรับการทดสอบนะครับผ่านทางตัวโปรแกรม Benchmark นะครับเริ่มจากตัวแรกก็คือตัว พี ซี Mark สิบ นะครับตัวนี้นะครับได้คะแนนถึง ห้าพันหกร้อยหกสิบแปด คะแนนด้วยกันบอกเลยว่าเป็น GamingNotebook ที่แรงลื่นและก็มีความเสถียรที่สูงมากๆเลยนะครับไม่ใช่แค่แรงนะแต่ว่าเสถียรสูงด้วยนะครับเรียกได้ว่าทำให้กราฟที่แสดงผลออกมาเนี่ยมีความเรียบเนียนนะครับนิ่งมากๆเลยรองรับทุกการใช้งานตัดต่อวิดีโอ process ไฟล์ทำภาพนิ่งหรือว่าทำงานหนักๆอื่นๆนะครับที่เป็นโปรแกรมแบบมืออาชีพก็สามารถรองรับเหมือนกันสำหรับ เอส เอส ดี นะครับตัวนี้แบบ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม พี ซี อี นะครับความจุนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ได้กันเป็นแบบเกรดสูงเลยนะครับเพราะว่ามาพร้อมกับความเร็วในการเขียนและอ่านที่ดีมากๆนะครับอ่านได้ที่ สามพันสามร้อยหกสิบหก เมกะไบต์ต่อวินาทีแล้วก็ในการเขียนนะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหก เมกะไบต์ต่อวินาทีก็ถือว่า Lenovo Legion ห้า ไอ เนี่ยเขาจัดเต็มเลยนะครับเรื่องของตัว เอส เอส ดี แบบไม่กักเลยถัดมานะครับในการเล่นเกมนะครับตัวนี้ย้ำทีหนึ่งตัวนี้เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับทำงานแบบหก core แปด thread นะครับรองรับทุกๆการใช้งานการ์ดจอเป็น GeForce RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับที่เรียกว่ารองรับเรื่องของเทคโนโลยีแบบ Ray Tracing อีกด้วยแล้วก็แรงเลื่อนกว่าการ์ดจอที่เป็นตระกูล จี ที เอ็กซ์ ทั้งหมดอีกด้วยนะครับทดสอบนะครับเจ็ดเกม อาร์ อี สาม Remake นะครับ จี ที เอ ห้า นะครับ Battlefield ห้า Far Cry ห้า พับ จี Dota สอง แล้วก็ Overwatch นะครับ frame rate ทำออกมาได้ดีมากๆเลยไล่ดูกันเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ อาร์ อี สาม นะครับเราปรับสุดทุกอย่างนะครับ frame rate เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย frame rate จี ที เอ ห้า นะครับ หนึ่งร้อยสิบ frame rate Battlefield ห้า นะครับ แปดสิบสี่ frame rate ด้วยกัน Far Cry ห้า นะครับ เก้าสิบสี่ frame rate พับ จี นะครับ หนึ่งร้อยห้า frame rate นะครับ แล้วก็ Dota ทู เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ frame rate Overwatch นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม frame rate ด้วยกัน ทุกเกมเราปรับสุดนะครับ แล้วก็เป็นแบบ Full เอช ดี ด้วย ก็ต้องบอกว่าตัวนี้รองรับการเล่นเกมนะครับ ทุกเกมทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ได้แบบลื่นมากๆ แล้วก็เสถียรและก็นิ่งมากๆอีกด้วยนะครับ แล้วก็สลับความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว ซี พี ยู แล้วก็ตัว จี พี ยู นะครับ เมื่อทำงานหนักๆนะครับ ผลออกมาแล้วนะครับ ตัว Core ไอ เจ็ด ตรงนี้นะครับทำงานหนักที่สุดร้อนที่สุดเลยนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนตัวถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าถือว่าเย็นเลยทีเดียว ส่วนให้งานทั่วไปนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ องศาสำหรับตัวการ์ดจอแยกนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ ร้อนที่สุดเลยนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด องศา ส่วนถ้าใช้งานทั่วไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ องศา ก็ถือว่าเย็นนะ สืบเนื่องนะครับ มาจากการที่ Lenovo Legion 5i ตัวนี้นะครับ จัดการความร้อนอย่างดีเยี่ยมนั่นเอง ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ เราก็ทดสอบนะครับ ลองดูว่าสามารถใช้งานได้ยาวนาน สูงสุดเท่าไหร่กันนะครับ แล้วก็ถอดอะแดปเตอร์ออก แล้วก็ทำการนะครับปรับเป็น power save mode นะครับ ปรับเป็น quiet mode ด้วย แล้วก็เปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ลดแสงลงมา ลดเสียงลงมานะครับ สามารถเปิดดูได้ยาวนานประมาณเกือบเกือบสามชั่วโมงด้วยกัน ก็ถือว่าใช้งานได้ดีประมาณหนึ่ง แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ไม่นานเท่าไหร่เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊ก gaming ในรุ่นที่ใกล้เคียงกัน แต่ก็เข้าใจว่าสเปคภายในค่อนข้างแรงนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้อยู่ ปิดท้ายนะครับในส่วนของตัวหน้าจออ่าตัวนี้เราก็ทดสอบผ่านทางตัวอุปกรณ์นะครับ Spider Elite ห้า นะครับ ดูว่าได้ค่าขอบเขตสีเท่าไหร่กันนะครับ ผลออกมาแล้วนะครับ เอส อาร์ จี บี เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน Adobe อาร์ จี บี นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ เรียกได้ว่าเอาไปเล่นเกมนะเรียกได้ว่านะครับเอาไปเล่นเกมหรือว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยตอบโจทย์แน่นอน หรือถ้าใครเอาไปใช้งานแบบมืออาชีพค่อนข้างจริงจังเรื่องของสีสันนะครับ บอกเลยว่าตรงนี้ตอบโจทย์เช่นเดียวกัน สรุปปิดท้ายรีวิวนะครับ Lenovo Legion 5i นะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับที่เล่นเกมก็เยี่ยมยอดนะครับ เอาไปทำงานก็ดีเยี่ยมนะครับทำให้นะครับกลายเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งตัวเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็นโป้งเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ ทั้งตัวดีไซน์การออกแบบนะครับที่ให้ความพรีเมียมแตกต่างจากโน้ตบุ๊ก gaming ทั่วไป แต่ว่าถ้าอยากดู gaming หน่อยก็สามารถปรับไฟคีย์บอร์ดได้ด้วย อีกทั้งนะครับมาพร้อมกับตัวสเปคที่หลากหลาย ราคาก็ให้เลือกตามการใช้งานเลย หน้าจอขนาด สิบห้า นิ้วก็มี สิบเจ็ด นิ้วก็มี ฟีเจอร์อื่นๆก็ครบครันจัดเต็มเรื่องของตัวชัตเตอร์นะครับของตัวกล้องเว็บแคมนะครับ หน้าจอก็เกรดดีเยี่ยมเลยนะครับ เอส อาร์ จี บี ใกล้เคียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รองรับ เอช ดี อาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ไฟคีย์บอร์ดเองก็สามารถปรับแต่งได้นะครับแบบ สี่ โซนด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะครับก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างเยี่ยมยอดเลยในการพิมพ์ หรือว่าในการเล่นเกมก็ตามนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็ยังครบครันอีกด้วยทำให้ใครก็ตามที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กสเปคแรงๆ ลื่นๆนะครับประสิทธิภาพที่สูงนะครับ ใช้งานยาวๆ นิ่งๆได้ แล้วก็ประกันเนี่ยดีเยี่ยมแบบ สอง ปี On Site Service นะครับ แล้วก็มีบริการอื่นอีกจัดเต็มเลยทำให้ Lenovo Legion 5i ตัวนี้ครับเป็นตัวเลือก แรก ๆ เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนข้อสังเกตนะครับอาจจะมีหน่อยก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้น้อยไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ก็ยังก็พกพาอะแดปเตอร์ไปด้วยก็แล้วกันนะครับ แม้ตัวนี้อาจจะดูใหญ่แล้วก็หนักหน่อย เพราะตัวนี้เป็นตัว Core ไอ เจ็ด อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ แต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการพกพาได้อยู่นั่นเองนะครับ เอาละครับ ปิดท้ายรีวิววิดีโอตัวนี้นะครับ เพื่อนๆดูแล้วชอบไม่ชอบไงก็บอกกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอรีวิวตัวหน้านะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ จะเต็มแน่นอนเลย ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ